ปกติกินฟางบ่อยไหม
ไม่ใช่กู
ใคร
ว่านธนกิจ แวบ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 
เอออยากมี airtime เหรอ
เอออยากมี airtime เหรอ
หิวแสงเหรอ
หิวแสงเหรอ
กูดกูดช็อตกูดช็อตสี่สามสองฟ้า โอ้ my god
ไม่เห็นมีควันอะไรเลย
ปกติพวกกุ้งเนี่ยเราก็กินกับบ๊วยเจียบ๊วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยทำเป็นฝรั่งจะเป็นบ๊วยกับ crème fraîche รวมกัน
ฮะ
เสิร์ฟเป็นซอส
มึงคุยกับใครเนี่ย มึงคุยกับใครเนี่ย
แม่งเป็นส่วนผสมใบก้อนปะเนี่ยเหี้ย
แม่งเป็นส่วนผสมใบก้อนปะเนี่ยเหี้ย
พูดมันนัวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเรากลับมาหนังหมู
อ้าวมันกินรวมกันได้
กลับมาหนังหมูคืออะไร
ไม่ได้เหรอ
เราอยู่เดินกลับมาเอาของมีมีอะไรหนักๆปะ
มีมีเกี๊ยวไหมไอ้เหี้ยสั่งหน้ามีเกี๊ยว
เออมีอะไรกะเพรากะเพราเนื้อไข่ดาวอะไรเงี้ยมีไหม
อันนี้เป็นพ็อปแต่ว่านี่กินฟางเป็นฟางทอด
ไม่ไม่น่าจะใช่
หญ้าทอด
ปกติกินฟางบ่อยไหม
ไม่ใช่กู
ใคร
ว่านธนกิจ แวบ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 
พูดไม่ทันตามไม่ทันเลยหัวเราะ
นั่งนั่งเสพความสุขอย่างเดียว
ใช่นั่ง
รู้สึกยังไงครับที่ลูกต้องโตมาในสังคมแบบนี้
แม่กามค้างแล้วตอนนี้
ปลานี้คือเป็นจาน appetizer วันที่ชิมครับเป็นมีปลาสองอย่างมีปลาอินทรีเอาไป sear รอบๆไปเผาฟางแล้วก็มีฮามาจิเอาไป เอาไป
ไปไกลที่ไหน
ไอ้เชี่ยพี่ป๊อป
รถติดป่ะ
ไม่จบทำไมไม่ลงฟิวเจอร์เลยอ่ะ
เชียร์ก็เป็นคนเดินแล้วไปไกลเลยวะไอ้เหี้ย
วันหลังไปฟิวเจอร์นะ
วันหลังไปฟิวเจอร์นะ
ถ้าถ้าน้ำมันมะกรูดเหลือรบกวนหยอดหัวได้ไหมครับ ผมบาง
แล้วแพ้แดกเหรอ
จริงครับผม
เดี๋ยวก่อน
โอกาสเจ็บ
เขาเพื่อนบอกไปกินด้วยเพื่อน
มันคือ element มันอยู่กับทุกจาน
มันคือ element มันอยู่กับทุกจาน
element สับเชฟ มึงไม่รู้หรอกมึงเรียนไม่ตก
เราจบที่ไหนมา
กูเรียนชั้นสี่
โอ้ยเหรอไอ้ยี่เดินขึ้นเมื่อยเลยมีลิฟต์ป่ะเนี่ย
ไม่มีมีแต่ออยโอ้โห
เราบอจะเลยเราบอจะโอ้ย
เราบอจะเลยเราบอจะโอ้ย
แม่แม่เป็นไงแม่เจอแม่บอกไม่แปลหรอกที่กูไม่ทัน
ใช่
กูไม่จนอยู่แล้ว
กูไม่จนอยู่แล้ว
ทำไมถึงมุกเหรอไปถึงถ้าโควิดไม่มาเนี่ย
คลิปนี้เราไม่ต้องพูดอะไรเลยนอกจากหัวเราะอย่างเดียว
หอยง่ายมากเลยคลิปนี้
เรื่องการตั้งชื่อลูกเนี่ยต้องยกให้สองพี่น้องที่เขาเขาเติบโตมาด้วยกันคนหนึ่งชื่อฝรั่งอีกคนหนึ่งชื่ออัญมณี
โอ้โหคนหนึ่ง
คู่กันแบบเรียกว่าตีคู่ลูคี้กันมาเลย
คนหนึ่งชื่อคริสคนอีกคนหนึ่งชื่อไม่คริส
คนหนึ่งชื่อคริสคนอีกคนหนึ่งชื่อไม่คริส
แป๊บนึงนะ เหมือนพ่อแม่ไม่รักเหมือนกันนะตั้งชื่อแบบเนี้ย
คือชื่อพลอยอ่ะคือพระตั้งให้
ใครถามใครถามเอ้าใครถาม
เอ้า
เมื่อกี้มีชื่อพลอยหรือยัง
มีหรือยังเมื่อกี้มีแต่คริสมีแต่คริสกับไม่คริส
เออ
มีพี่พลอยนี่
ให้โอกาสช่องเขาหน่อย
อะไรวะเนี่ยเอออยากมี airtime เหรอ
เอออยากมี airtime เหรอ
หิวแสงเหรอ
หิวแสงเหรอ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เป๊ก
อุ้ยเฮ้ยทำไมไปเป๊กเป็นยังไงบ้าง
อันนี้พูดเรื่องจริง
เล่าเรื่องเป๊กก่อนทำไม
เขาไม่ได้หมายถึงเราเขาหมายถึงแบบคนชื่อเป๊กทุกคน
เขาหมายถึงมึงนี่แหละ
คนชื่อเป๊กมันเป็นยังไงคนชื่อเป๊กส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ย
ที่เจอเนี่ยอ่ะพูดแบบเป๊ก
ระเบียบวินัยเป็นไงระเบียบวินัย
ระเบียบวินัยไม่มีระเบียบวินัยไม่มี
อุ้ย
เพื่อนกูแต่ละคนที่ชื่อเป๊กไม่ดีสักคนเลยอุ้ยเอาแล้วกระทั่งมึงไอ้เป๊กผลิตเป๊กซิลเนี่ยสามเป๊กก็โอ้โหเฮีย
รวมตัวกันทีเดียว
ลองชื่อโอ๊ตดูไหม
ลองชื่อโอ๊ตดูไหม
ลองโอ้โหของดีทั้งนั้น
ของดีทั้งนั้น
บอกเลยตัวนี้ความรับผิดชอบเป็นยังไง
ไม่มี หรือว่าจะลองชื่อป๊อปดูไหม
อุ้ย
องุ่นไป infuse ในยูสุ
อ่า
แต่ข้างบนเป็นไข่นกกระทาเอาไป confit อ่ะยากละไปตุ๋นแล้วกันตุ๋นในน้ำมัน
แล้ว confit confit เป็นไง
อันนี้
confit
คล้ายๆ carefree ถ้าเวลาใส่ก็คือ
confit ก็ที่มึงไปกับกูไง
เฮ้ยที่ไหนวะ
ที่เวลาเวลาเพื่อนโทรมาชวนน่ะเหรอ
อ่าที่เพื่อนโทรมาชวน
confit เหรอ
แล้วก็ลงมาแล้วก็
งานไหลสุดอะนะ
ขอบคุณมากเออนั่นน่ะเรียก confit
โอเคโอเคได้ได้สบาย
อะไรวะอะไรวะ confit confidence เหรอ
คอนฟรีไงคอนเสิร์ตฟรีไงเวลา
โอ้ยไอตัวนี้เหมือนเหมือนตัวคนใช้ในละครอ่ะ
ที่แบบอธิบายไปหมดแล้วอ่ะเล่นมุกไปหมดแล้ว
มันคืออะไรนะ
หันมาถามอะไรนะ
ไม่เขาเรียกแคร์ฟรีเข้าใจ
เบาๆเบาๆหน่อยเดี๋ยวความดันขึ้นเลยสัตว์
คือไอ้หนังหมูนี่ pairing ได้กับทุกจานเลย
อยู่กับทุกอย่าง
เหรอ
แต่แดกอย่างนี้เป็นเป็น fine table แต่ว่าพอมี
ไฟเดเบิล
ไปไหนดิ
ไป
ไปเดเบิลโต๊ะไฟอ่ะโต๊ะไฟเหรอ
เลือกสักทาง
โต๊ะไฟเหรอ
แม่งมาแล้ว
เราก็เราก็ไม่แดกไอ้เหี้ย
เป็น เอ็กซ์ โอ เป็น dry
เอ็กซ์ โอ
เอ็กซ์ โอ ซอสเป็นใช้ตับปลาของอาบาโลนหรือเป่าฮื้อ
กูรู้จัก
นี่
อันนี้คือหอยเป่าฮื้อ
หอยไม่แน่ใจ
หอยที่ไม่รู้เองหอย
แล้วก็
หอยเป่าไม่แน่ใจเลย
แล้วก็เส้น
food food shot food shot สี่สามสองป้า
โอ้ my god
ไม่เห็นมีควันอะไรเลย
ควันอยู่บนหมดแล้ว
ควันทุกวันนี้หมด
อยู่บนหมดแล้ว
ผลไม้ชิ้นนี้มีชื่อว่า
passion fruit
หมดยัง
เฮียโอ้จังหวะ
มีอะไร
หมดหมดยังหมายถึงอะไร
ไปกินกินหมดยัง
อ๋อ
หมด passion หรือยัง
ว้ายว้าย
หัวใจโอ๊ตหัวใจ
หัวใจวัว
หัวใจกูเอาไว้
แวบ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 
แม่วันนี้วันนี้แม่ entertain นะ
นั่งหัวเราะอย่างเดียว คือไม่รู้เขาคิดได้ไงเขาคิดเร็วมาก
นี่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้กินครับสัญชาตญาณ
โชว์สักหนึ่งตับให้เมียกูประทับใจ
นี่
นี่มา
ไปสิปั๊บ
ไวยพจน์เพชรพืช
ไวพิษเพชร
ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ไวพจน์เพชรสุพรรณ
อ้าวแล้วถูกแล้วไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวแล้วหนังหมูมาอีกแล้ว
เขาจะอยู่กับเราตลอด
ยังจบคอร์สของหวาน
นี่ยังเหลืออีกอันมั้ยเนี่ย
ยังมีของหวานของช่องพี่ค่ะ
กิน หนังหมูมันหนังหมูคือแคลอรี่เยอะกินเข้าไปเราต้องออกกำลังกาย
ใช่
วิธีการมันคือ
นี่ไง
ไม่จอมยุทธไงไม่เคยดูหนังจีนเหรอ เนี่ยเนี่ยเห็นหน้าหนังจีนอ่ะ
ของมึงกูเห็นไม่ใช่แบบนี้
ของทำไม
อะไรอ่ะ
ทำไมไม่ห้ามอ่ะ
ก็กูห้ามมึงไม่เคยฟัง
ก็กูห้ามมึงไม่เคยฟัง
ไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องห่วงหรอก
แม่งแม่งเวชี
ไม่ต้องห่วงหรอก
แม่งเวชีเฮ้ยเฮ้ย birthday เนี่ย
เขาก็เลยริมไฟ
เฮ้ย
แต่วันเกิดเดือนนี้ของพลอย
ขอบคุณครับ
Happy birthday
เดี๋ยว
ไม่ใช่
ไม่เกิด
และ mom to be
เออ congrats ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดือนนี้เหมือนกันนี่
Snoop.